SEOUL HI.
여러분 안녕하세요 สวัสดีค่ะทุกคน พี่นุ่นจากช่อง SEOUL HI เองนะคะ สำหรับวันนี้เราก็จะมาเรียนภาษาเกาหลีในส่วนของไวยากรณ์กันค่ะ วันนี้เราจะเรียนไวยากรณ์ที่ชื่อว่า โกชิปตะ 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 แปลว่าอยากนะคะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปดูสไลด์ถัดไปกันเลยค่ะ เวลาเราพูดภาษาไทยนะคะ เช่น อยากไปพัทยา อยากกินคิมบับ อยากนอน อยากเตะฟุตบอล อยากเรียนภาษาเกาหลี คำว่าอยากนะคะ คำว่าอยากตรงนี้ เห็นไหมคะ คำว่าอยาก แล้วก็ตามมาด้วยอะไรคะ คำกริยา คำกริยานะคะ คำว่าอยาก แล้วก็ตามมาด้วยคำกริยานะคะ วันนี้เราจะมาลองพูดคำแบบนี้นะคะ แต่พูดเป็นภาษาเกาหลีกัน เราไปดูว่าถ้าจะพูดเป็นภาษาเกาหลีต้องทำอย่างไรบ้าง ไปหน้าถัดไปเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ไวยากรณ์นะคะ หน้าตาแบบนี้ โกชิปตะ แปลว่าอยากนะคะ เราจะวางเอาไว้หลังคำกริยา นั่นก็คือ verb นะคะ คำกริยาน้องๆก็ได้เรียนไปบ้างแล้วนะคะ คำกริยาก็คือการกระทำ action ต่างๆนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกิน ไป เดิน อ่าน เขียน เรียน นั่ง พวกนี้นะคะ โอเค งั้นเรามาทบทวนคำกริยากันสักเล็กน้อยนะคะ ก่อนที่จะไปฝึกผันใส่คำว่าอยากนะคะ คาตะ แปลว่า ไป มอกตะ แปลว่า กิน ซาตะ แปลว่า ซื้อ มาชิตะ แปลว่า ดื่ม คงบูฮาตะ แปลว่า เรียน โพตะ แปลว่า ดู คราวนี้นะคะ เราจะมาทำให้เป็นคำว่าอยากไป อยากกิน อยากซื้อ อยากดื่ม อยากเรียน อยากดู โดยใช้ไวยากรณ์โกชิปตะนะคะ ทีนี้เราเริ่มจากตัดตะออกก่อนนะคะ เริ่มที่คำแรกนะคะ เราตัดตะออก เหลือคำว่าคา เนี่ย เราก็เอามาใส่ไว้ตรงคำกริยาคา เสร็จแล้วก็เอาคำว่าโก มาต่อท้ายได้เลย แล้วก็ชิป พี่นุ่นบอกเทคนิคไปเลยนะคะ 싶어요 ไปเลยค่ะ 싶어요 เพราะว่า อโย นะคะ เราเคยเรียนมาแล้ว ก็คือครับค่ะ คำลงท้ายนั่นแหละ 고 싶다 อันนี้มันเป็นชื่อของไวยากรณ์ เพราะฉะนั้นเวลาใช้จริงน้องจำแบบนี้เลยก็ได้ค่ะ 고 싶어요 แบบนี้ ถ้าใครอยากรู้ว่าทำไมเป็น อโย ก็ไปดูคลิปคำลงท้าย อาโย อโย ก็ได้ค่ะ พี่นุ่นใส่เอาไว้ให้แล้ว แต่ถ้าใครยังไม่เข้า เอ่อ ยังไม่เคยเรียนนะคะ ก็จำเป็นเซตไปเลยว่า 고 싶어요 แบบนี้ได้เลยนะ 가고 싶어요 ก็แปลว่าอะไรคะ อยากไปค่ะ อยากไปค่ะ ต่อมาค่ะ คำว่ากิน เราก็ตัดตะทิ้ง เหลือมอก จากนั้นเราก็เอาคำว่า 고 싶어요 ใส่ไว้เลยค่ะ 고 싶어요 ก็แปลว่าอะไรคะ อยากกินค่ะ ใส่จุดด้วยเวลาเราทำประโยคเสร็จแล้ว ประโยคนี้ก็แปลว่าอยากกินค่ะ ต่อไป อยากซื้อ อยากซื้อ เราก็ตัดตะทิ้ง ซาตะ แปลว่าซื้อ ตัดตะทิ้ง เหลือซา น้องๆก็เอาโกมาต่อท้ายเว้นวรรคหนึ่งช่องด้วยนะ แล้วก็ชิปพอโย ง่ายนะคะ ไวยากรณ์ตัวนี้เวลาผันง่ายมาก เพราะว่าเราไม่ต้องดูสระ ไม่ต้องดูตัวสะกดอะไรเลย ตัดตะทิ้งแล้วใส่โกเข้าไปได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นคำนี้ก็แปลว่าอยากซื้อ ต่อไป มาชิตะ แปลว่าดื่มนะคะ ตัดตะแล้วเหลือมาชี แล้วก็ใส่โกชิปพอโยได้เลย ก็แปลว่าอะไรคะ อยากดื่ม อืม ต่อมา เรียน คงบูฮาตะ ตัดตะทิ้ง ก็เหลือคงบูฮาใช่ไหมคะ ใส่คำว่าอยากเข้าไป ก็เป็นโกชิปพอโย น้องๆสังเกตนะคะ โกชิพอโย แปลว่าอยาก แต่มันอยู่ด้านหลังคำกริยา แต่คำว่าอยากในภาษาไทยเนี่ยอยู่ด้านหน้า เห็นไหมมันสลับที่กันนะ อ่ะ คงบูฮาโกชิพอโย ก็แปลว่า อยากเรียน โพตา ก็แปลว่าดู ตัดตะทิ้งไปก่อน เหลือโพ น้องๆก็ใส่โกชิปพอโย ก็แปลว่าอะไรคะ อยากดูได้เลย เห็นไหมคะ นี่คือการผันไวยากรณ์โดยเอาคำกริยามาวางไว้ข้างหน้าก่อน แล้วก็ตัดตะทิ้ง แล้วก็ใส่ 고 싶어요 ลงไปได้เลย หรือถ้าใครบอกว่าอยากลงท้ายแบบซึมนีดะ ก็ได้ด้วยนะคะ พี่นุ่นเขียนให้ดูนะ ถ้าอยากลงท้ายแบบซึมนีดะ น้องๆก็ใส่ โก แล้วก็ชิป ซึมนีดะ ก็ได้นะคะ ถ้าใครไม่อยากลงท้ายแบบโยเนาะ ถ้าลงท้ายแบบซึมนีดะเนี่ย มันก็จะเป็นทางการมากกว่า ก็ 가고 싶습니다 먹고 싶습니다 사고 싶습니다 마시고 싶습니다 공부하고 싶습니다 보고 싶습니다 น้องๆฝึกเขียนทั้งสองแบบก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ พอเราผันแบบนี้เสร็จแล้ว พี่นุ่นยกตัวอย่างให้เวลาที่เราจะทำเป็นประโยคอีกสักนิดนึงนะ อย่างเช่นเราบอกเราอยากไปเกาหลี เรา เราเขียนว่าอยากไปได้แล้ว เราก็ใส่สถานที่ไปข้างหน้าค่ะ ฮันกุก ฮันกุกคือเกาหลีใช่ไหมคะ แล้วก็ใส่ A ต้องใส่ด้วย อันนี้ต้องไปเรียนในเรื่องการแต่งประโยคนะคะ ถึงจะเข้าใจนะ มี เอ่อ มีคลิปให้แล้วนะคะ ไปย้อนดูได้ค่ะ 한국에 가고 싶어요 ก็แปลว่าอะไร อยากไปประเทศเกาหลีค่ะ คำว่า 먹고 싶어요 먹고 싶어요 แปลว่าอยากกิน อยากกินอะไรน้องก็ใส่เอาไว้ข้างหน้า อย่างเช่น อยากกิน อืม ซูบากก็คือแตงโมใช่ไหม ซูบาก ก็ใส่เข้าไปเลยค่ะ ซูบาก 먹고 싶어요 พูดแบบนี้ได้เลย แต่ถ้าจะให้สมบูรณ์ก็ใส่อึลลึลเนาะไปด้วย เพราะว่าซูบักเป็นกรรมของประโยค อันนี้ก็เพิ่มรายละเอียดให้นะคะ น้องๆก็สามารถไปย้อนดูวิธีการแต่งประโยคได้ด้วยเช่นเดียวกันนะ ต่อไปค่ะ 사고 싶어요 แปลว่าอยากซื้อ อยากซื้ออะไรก็ใส่ไว้ข้างหน้า เช่น อยากซื้อหมวกก็โมจา โมจาซาโกชิพอโย แต่ถ้าจะให้สมบูรณ์อย่าลืมใส่กรรม เอ่อ คำบ่งชี้กรรมด้วย ก็เป็น โมจาเรซาโกชิพอโย ค่อยๆฝึกไปนะคะ ลองฝึกว่าเราอยากซื้อสิ่งของหลายๆอย่างนะคะ แล้วก็ฝึกใส่อึลลึลให้ให้ถูกต้องด้วยนะ ต่อไปค่ะ มาชิโกชิพอโย ก็แปลว่าอยากดื่ม ยกตัวอย่างเช่นอยากดื่มกาแฟก็ใส่เข้าไป คอพี เราจะพูดแบบนี้เลยก็ได้ค่ะ 커피 먹고 싶어요 แต่ถ้าให้สมบูรณ์ก็ใส่를ด้วย 커피를 마시고 싶어요 ต่อไปค่ะ 공부하고 싶어요 อยากเรียน อยากเรียนอะไร อยากเรียนภาษาเกาหลี ก็พูดว่า 한국어 한국어 ภาษาเกาหลีใช่ไหมคะ ใส่เรื่อด้วยก็จะดีนะคะ 한국어를 공부하고 싶어요 ฉันอยากเรียนภาษาเกาหลีค่ะ ถ้าอยากเรียนภาษาจีนก็ 중국어를 공부하고 싶어요 เนาะ ก็เปลี่ยนได้เนาะ อยากเรียนอะไร ต่อไปค่ะ อันสุดท้าย 보고 싶어요 ก็แปลว่าดู อยากดู อยากดูอะไร อย่างเช่น อยากดู เอ่อ อยากดูหนัง อยากดูภาพยนตร์ เราก็พูดว่า ยอง โอ้ มองเห็นชัดไหม เขียนใหม่นะ ยองฮวา ยองฮวา แปลว่าภาพยนตร์ใช่ไหม เราเคยเรียนมาแล้วเนาะ ยองฮวา ก็ใส่รื่อด้วย เพราะว่าฮวาไม่มีตัวสะกด ยองฮวา를 보고 싶어요 อยากดูหนังค่ะ ง่ายใช่ไหมคะ ถ้าน้องๆฟังแล้วตามไม่ทันก็ลองฟังอีกรอบหนึ่งก็ได้นะคะ คราวนี้ถ้าใครพอเข้าใจบ้างแล้ว เราลองไปดูหน้าถัดไปกันค่ะ
คราวนี้เรามาลองฝึกผันคำกริยาอื่นๆดูบ้างนะคะ เช่นคำว่า 축구하다 แปลว่าเตะบอล 수영하다 แปลว่าว่ายน้ำ 스키를 타다 แปลว่าเล่นสกี 야구하다 เล่นเบสบอล 자전거를 타다 ขี่จักรยาน 게임을 하다 เล่นเกม คำกริยาเหล่านี้เราลองมาใช้คำว่าอยากใส่เข้าไปนะคะ อยากเตะบอล เราก็พูดว่า ตัดตะทิ้งก่อนนะคะ อย่าลืมนะ เราต้องตัดตะทิ้งไปก่อน เสร็จแล้วก็เหลือ ชุกูฮา แล้วก็ใส่อะไรคะ โกชิพอโย ได้เลย ก็กลายเป็น 축구하고 싶어요 อยากเตะบอลค่ะ คราวนี้ทุกคนลองทำกันเองนะคะ สต็อปหน้าจอ หยุดหน้าจอเอาไว้ก่อน แล้วลองทำเองค่ะ แล้วเสร็จแล้วก็ดูเฉลยไปพร้อมกับพี่นุ่นอีกทีนะคะ ถ้าทำเสร็จแล้วก็ดูเฉลยนะคะ 수영하고 싶어요 อยากว่ายน้ำค่ะ 스키를 타고 싶어요 อยากเล่นสกีค่ะ ยากู 하고 싶어요 อยากเล่นเบสบอล 자전거를 타 ใช่ไหม เราตัดตะทิ้งไปแล้ว เราก็ใส่ 고 싶어요 자전거를 타고 싶어요 สุดท้ายค่ะ เกม เกม하다 ตัดตะทิ้ง 게임을 하고 싶어요 ได้เลย คราวนี้เรามาลองแต่งประโยคง่ายๆกันบ้างนะคะ อย่างเช่นฝั่งซ้ายมือเราใช้คำว่ามอกตะที่แปลว่ากินนะคะ เช่น อยากกินกล้วย อยากกินพิซซ่า อยากกินเค้ก คือ โอเค ก่อนอื่นเลยนะคะ คำว่ามอกตัดตะทิ้งก็เหลือ มอก แล้วก็ใส่ โกชิพอโย รอเอาไว้เลยก็ได้นะคะ อันอื่นเราก็ทำเหมือนกันค่ะ มอก โกชิพอโย เห็นไหม เราขอยืมมาใช้ได้เลยนะคะ 먹고 싶어요 ใส่จุด อยากกิน คราวนี้อยากกินอะไร อยากกินกล้วย เราก็ใส่ไปเลยค่ะ บานานา ใส่เรือด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ พิซซ่า พิซซ่า ใส่เรือด้วย ต่อไป เค้ก คือ เค อี คือ ใส่เรือด้วย เพราะว่า เค คือไม่มีตัวสะกดนะคะ ประโยคเสร็จแล้วก็ลองอ่านออกเสียงอีกสักหนึ่งรอบนะคะ 바나나를 먹고 싶어요 ฉันอยากกินกล้วยค่ะ 피자를 먹고 싶어요 ฉันอยากกินพิซซ่าค่ะ 케이크를 먹고 싶어요 ฉันอยากกินเค้กค่ะ ต่อมาค่ะ ทางด้านฝั่งขวานะคะ เราก็อยากดื่มใช่ไหมคะ คำว่าดื่ม มาชีตา อ่า ตัดตะทิ้ง ก็เหลือ มาชี ใช่ไหมคะ แล้วน้องๆก็ใส่ โกชิพอโย ได้เลย ก็แปลว่าอะไรคะ อยากดื่ม อ่า อยากดื่ม น้องๆทำเองก่อนดีไหม หยุดหน้าจอไว้แล้วลองทำเองสิคะ อยากดื่มกาแฟ พี่นุ่นใส่กาแฟให้ก่อน คอพี แล้วก็ใส่รื่อด้วยนะคะ ใครอยากลองทำเองก็หยุดหน้าจอแล้วก็เขียนให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วค่อยกลับมาดูเฉลยของพี่นุ่นนะ โอเค สมมุติว่าทำเสร็จหมดแล้วนะคะ มาชี เราก็ขอยืมมาเลย มาชี แล้วก็ใส่โกชิพโย มาชีใส่โกชิพโย เข้าไปนะคะ เสร็จแล้ว ตรงนี้ น้ำชาแล้วกันนะคะ ชา ชาก็คือน้ำชานะคะ 차를 마시고 싶어요 อันนี้คือ วาอิน ก็คือไวน์นั่นแหละนะคะ มีตัวสะกดใส่เออนะคะ ใส่ให้ถูกนะ พอทำประโยคเสร็จแล้วก็ลองอ่านออกเสียงตามครูอีกสักรอบก็ได้ค่ะ 커피를 마시고 싶어요. 차를 마시고 싶어요. 와인을 마시고 싶어요. โอเค พอจะเริ่มทำได้แล้วใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ ไปดูหน้าสุดท้ายเลย พี่นุ่นจะให้น้องๆทำเป็นการบ้านนะคะ ถือว่าเป็นแบบฝึกหัดนะ แล้วพี่นุ่นจะเขียนเฉลยเอาไว้ที่ช่อง description ด้านล่างนะคะ ลองไปฝึกทำเนาะ อยากไป อยากกิน อยากดู อยากเรียน อยากว่ายน้ำนะคะ ลองเขียนดูนะ ฝากทิ้งท้ายเอาไว้กับการบ้านนะคะ 뭐 하고 싶어요 คุณอยากทำอะไรคะ เอาละค่ะ ขอให้น้องๆทำได้ทั้ง ห้า ข้อเลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็บทเรียนจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ทุกคนสนุกกับการเรียนภาษาเกาหลี อย่าลืมกดไลค์ กดหรือยังนะคะ กดแชร์ให้เพื่อนๆนะคะ มาเรียนด้วยกันเหมือนที่พี่นุ่นนะคะ แบ่งปันให้ทุกคนได้มาเรียนภาษาเกาหลีนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ 감사합니다. 안녕히 계세요, 여러분. บ๊ายบายค่ะ